สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปเยือนพิพิธภัณฑ์ Royal Regalia แห่งบรูไนนะคะ ที่นี่ได้รับการยกย่องว่ามีสมบัติล้ำค่าและน่าชื่นชมที่สุดในทวีปเอเชียค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงบันดาสรีเบอร์กาวันเช่นกันนะคะ เป็นสถานที่ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ของสุลต่านองค์ปัจจุบัน ซึ่งล้วนแล้วแต่ไม่สามารถประเมินค่าออกมาได้ ทุกอย่างในนี้ล้วนทำขึ้นหรือประกอบด้วยทองคำ เช่นราชรถทองคำ ฉลองพระองค์ทองคำ เครื่องทรงทองคำ หรือแม้แต่อาวุธก็ยังเป็นทองคำค่ะ ยิ่งกว่าอลังการงานสร้างก็คือ พระราชวังอิสตานานูรูอิมาน พระราชวังที่ได้รับการยกย่องว่าใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งใหญ่กว่าพระราชวังบักกิงแฮม 3 เท่า และพระราชวังแวร์ซาย 4 เท่า ภายในถูกตกแต่งด้วยความประณีตงดงาม จากวัสดุชั้นเลิศและของที่ขาดไม่ได้อย่างทองคำ พระราชวังแห่งนี้ประกอบไปด้วยห้องต่างๆ 1,788 ห้อง ห้องน้ำ 257 ห้อง และสระน้ำ 5 สระนะคะ นอกจากนี้ยังมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ ซึ่งบรรจุคนได้มากถึง 5,000 คน ยังค่ะยังไม่จบ ที่นี่ยังมีเฟอร์รารี่และโรลส์รอยซ์ที่สั่งทำพิเศษคันเดียวในโลก มีเครื่องบินโบอิ้ง 747-400 มูลค่ากว่า 200 ล้านดอลลาร์ เครื่องบินส่วนพระองค์อีก 6 ลำ และคอกม้าติดแอร์สำหรับม้าแข่งโปโลขององค์สุลต่าน 200 ตัวนะคะ พระราชวังแห่งนี้จะเปิดให้เข้าชมเพียงปีละครั้ง หลังเดือนรอมฎอน หรือหลังพิธีศีลอดเป็นต้นไปเท่านั้นค่ะ นี่คืออนุสาวรีย์น้ำมัน 1 ล้านบาร์เรลนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของบรูไน ซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันอันดับต้นๆของโลก ที่หลายคนอยากจะแวะไปถ่ายรูป ซึ่งอนุสาวรีย์นี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองและจารึกประวัติศาสตร์อันสำคัญของบรูไนที่สามารถผลิตน้ำมันได้สูงถึง 1,000 ล้านบาร์เรล ในค.ศ. 1991 โดยอนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เซเรีย เมืองศูนย์กลางของกิจการน้ำมันในบรูไนค่ะ แวะไปที่ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบรูไนนะคะ เรียกกันสั้นๆว่ายายาซันคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมกลางกรุงบันดาเซรีเบอร์กาวัน เป็นศูนย์รวมสินค้าตั้งแต่ของฝาก ของที่ระลึก สินค้าพื้นเมืองของคนท้องถิ่น สินค้าประจำชาติ เสื้อผ้า อัญมณี และแฟชั่นค่ะ นี่คือ 60 Year Monument เป็นอนุสาวรีย์สีทองเหลืองอร่ามริมแม่น้ำบรูไนนะคะ เพื่อฉลองครบรอบพระชนมายุ 60 ปีของสุลต่านบรูไนค่ะ นี่คือทามันไฮจิเซอร์มูดาโฮมาอาลีไซฟุดดิน เป็นสถานที่ประกาศเอกราชจากอังกฤษค่ะ คลิปสั้นๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศบรูไนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ traveloka.com พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ